มันเท่าเลย
อืม
อืม
เออพอแล้วพอแล้วบัดนี้เออ
เพราะว่าทัน
อืมทิมท่านซิอีกทิมท่านซิอีก
พอพอ เออ
อืม
อย่าอย่าเต็งบ่ไฟมันลุกไหม
เออ
เออพอแล้วพอแล้วบัดนี้พอแล้ว
กาดไว้เออ
มาแล้ว
เออพอแล้วบัดนี้มันหลาย
พอ
เอาเลยบ่
แล้วถอกใส่เลย
ไม่ใช่ถอกกระซอกเนี่ย
เอา <laughs> ตายฮะเออ
แล้วเออมันสิเป็นหยัง แล้วก็เอาน้ำใส่อันนี่บัดนี้เอาน้ำใส่คุ
อืม
เห็นแล้ว
อืมเอามันมันง่ายเนาะเอาดีๆ
เอา
เอาเอาเอาเลย
เด้เขาเยอะเด้
เอา
เฮ้ยนาวเออ
เดี๋ยวน้ำมันหลายโพดได้
พอพอดี
บ่ใส่เขา
ไม่แดน
หรือว่ากลับมาหายดีแล้วเนาะ
เออ
ก็มาหาดีแล้ว
อืมสัญญากับ เอฟ ซี
สัญญาแล้ว
สิบ่สิบ่เล่นอีกเนาะบัดนี้เนาะ
สิบ่เล่นอะไรกับอื่นสิลงไปบุญ
เออเยี่ยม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 
เออ ลงไปแล้วก็จักขึ้นจักมาบัดนี้อืม
อืม
อืม
ลงไปแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ใครมาเพิ่นจะว่ามาชงใจคนเนาะ
โอ้
โอ้มาชงอยู่แล้วใครถือมาชงเนาะ
อืม ว่าว่าชงใครเด้อเฮ้ย
เอฟซีหลาย
คนดังบัดนี้
ว่าว่าชงใครเด้อว่ะ
โย
ว้าวนะ
<laughs>
เดี๋ยว
โดยกับสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อก็ได้เข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องมะนาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยก็ได้ยินข่าวๆว่าปล่อยโซ่แล้วว่าซั่นเนาะเดี๋ยวสิขึ้นอ่าไปถามอาการเพิ่นหลังจากมื้อนี้หาปล่อยโซ่แล้วเป็นแนวใดเนาะยังแล่นคือเก่าบ่หรือว่าจั่งใดโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันอ่ะถือว่าสร้างเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใกล้สิฮอดยามบุญยามศีลว่าซั่นเนาะอ่าหากะตั้งเสาแล้วอ่าใส่บ่ถาขึ้นไปเบิ่งดูเป็นแนวใดล่ะ
อนุญาตขึ้นนี่เด้อเนาะอ่าเต้อกินยังกันนะตาแป๊กมันง่วงอยู่นะอืมเจ้า
อืมน่าชื่นตาบานแท้เฮ้ยอันนี้เนาะ
สบายดีเด้อทั้งแม่เนาะแล้วก็น้องมะนาวเนาะ
โดยอ่าพอ
ยังกินยังกินกินกินได้
อ้าวย้านเนาะโอ้อ่าสบายดีป้าลุงแหน่เด้อเออ
ยังยังไง มามีทบุมใหญ่
ใหญ่บ่ให้กินข้าวต้มมัดลงกินนี่ก็ใหญ่แล้วบ่เนาะ <laughs> กินอิ่มบ่
ตัวแล้วว่าตัวบ่าวนะคะบ่มีลูกวินี่ตัวบ่าวเลยว่ะ
ฮะ ใช้มามื้อนั้นก็เว้าอยู่เด้มื้อใส่ชุดคลุมน่ะ
อืม
เออ
ตัวว่าใช้กินนั่นต้องไปกินนี่ว่ะ
เอากระท่องโชดน้ำแล้วก็กินอีกมันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าอีกเด้ตาย
อย่าตัวอะไรอยู่
โอ้ยอันนี้ก็ตัวบ่ซั่นบ่ได้ตัวแล้วอันนี้
กินแล้วบ่ข้าวนะ
ยัง
ยังบ่ทันกิน
โอ้
โอ้ซี่กับจุกดิน
มาแปลกเด้อนี่เด้อมีหยังอันนี้
นั่งอยู่กับแม่เนาะ
ใช่
เรียนกันเสือหล่ออยู่มื้อนี้
ปิ่นหน้ามาปิ่นหน้ามา เออเออ
ไหนมีกระตุ้นกระติ้นเนาะอันนี้ อยู่นี่
กันรถเนาะ
<laughs> อยากได้ไปแปลงพัดอันน่ะไปเอ็นปัดแก้มบ่
อืมนอนได้
เอ
อันนั้นเพิ่นบ่อันนี้
อ
เฮ้ย
ปล่อยแต่เช้าเพิ่นบ่
อืมไปนะ
อืมไป
บ่ได้แล่นหรอว่าเฮ้ย
เล่นนะ
เออ
อืมบ่ได้ไปไสแล้วว่าเดี๋ยวนี้น่ะ เช้าแล้วล่ะว่า
อืมเช้าเลย
เอ
โอ้ยอย่าว่าไปคือทางคือแต่เก่าน่ะ
อดีดีดี
อืม
อย่าไปเด้อเพิ่นผูกอีกคือเก่าเด้
<laughs> อ่าดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
อืม แม่
แม่นบ่
อืม
บ่ได้แล่นแม่นบ่ โอ้ยใครอยู่แล้วสั่นเนาะ
อยากหากบหาเขียดหยังก็ใครเด้อบัดนี้
ย่างไป อืม
ไปหายังอยู่นานน่ะ
หาคุยหอย
ค่อยๆ
อืม
ได้บ่
ได้ข้าวต้มกิน
พอต
ใช่น่ะใช่ใช่
ใช้มาเบิ่งดูฮะ
เบิดแล้วเบิด
ฮะ
โอ้ย
แล้ว
โอ้
เอออยู่ใช่บ่ เออตกอยู่หน้าเลย
เออไปนาหากะมานี่บ่นี่
อืม
อื
มาเมื่อค่ำนี่
มเออแบบซี่เด้อเฮ้ยเนาะ
อืม
แม่อยู่ภายในเขา
โตละวันจุ
อืม
บ่สิให้เราหนึ่งวะ
ใช่แม่บ่ซะ เออ
ไม่บ่เคยจุทานเนาะ
ฮะ
ไปไปไป
ไปเองสิบอกไป
ไปสิบอกไป
บ่ได้ยากนะโอ้ย
เจ้าของเป็นลูก
มัน
ตาย
เนาะ
ค่ำเนี่ย
ให้ลูกแล้วเฮ็ด แซ่บเพิ่นก็บ่เอาลูกแล้ว อืม
จะให้เราจุให้หนึ่งเข่าไปดิ
อืม อืม โอ้
ตัวเคลียร์เอาก้อนนั่นน่ะในเตาน่ะ เคลียร์เอาหนเบิดก่อนเด้อ
เคลียร์เคลียร์นั่นออกก่อนเบิ่ง
เออเส้ทานตัวนั้นนะ
ทานนี่แหละทานเบิดแล้วจ้ะ
ระวังได้พื้นไม่ปอกไม่แป้นนี่เนาะ
ระวังเด้อบ่ลุเด้อเนาะ
โห
ทานนี่แหละ
อืม
เคลียร์อยู่ได้น่ะ
เออเคลียร์ออกอ่ะนะ
อืม เออเคลียร์แล้วก็เคลียร์ทั้งรูปมันบัดนี้พอพอ
เอาทั้งรูปออกเออ
เอาทั้งรูปออกเออ
หนึ่งข่าวแรงบ่อยนะ
เอิ้นดาวกะซีนี่มันบ่ได้ติ
ได้แล้วสังกะสีนั่น
ได้เลย
อืม
เออเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งพากระต่ายก่อนเห็นทั้งแม่ซื้อมาเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมื้ออื่นนะว่าอันเขาเจ้ามาแล้วบ่
เพราะว่ายังอ่ะ ถ้าสร้างเพิ่นเด้สร้างเพิ่นมาก็สร้างเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำจัน
อืม
สร้างมือได้สะเพิ่นมาสร้างเฮ็ดห้องน้ำเจ้านะ
เพิ่นมามื้อนั้นน่ะสิหาเพิ่น
สร้างนะ
มิดบุญพุ่นแล้ววะ
ขึ้นไปตอกให้เลย
มิดบุญพุ่น
เพิ่นเว้าอยู่มื้อนั้นเนาะ
ห่านมาก็คือเก่าแล้วเนาะไอ้ต้องรออีกแล้วเพราะว่าไอ้ รอบิดบุญอีกพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะบิดบุญก็สองมื้อ
แม่ คือว่าหลังกะสีเราซื้อมาแล้วเนาะ
แม่น
แต่ว่ายังบ่ทันเอาลงมาเพราะว่าทาง
ลงเอาทานเด้อ
สร้างเพิ่น
ฮะ
ลงเอาทานก็ทานเบิดอ่ะ
เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็ยังบ่ทันมา
เบิดเลย
อืม
เพราะว่าทางบ่ถาหา
เออเอา
เอาทาน
สิหาเพิ่น
เอาซะ ตามก้น ตามก้นเออ
ลงมาทางจะดีเด้อเด้อทางพ่อพ่อแม่เด้อมื้อเด้อ
อ่า ลงไปเนาะ
อืม
เศร้าคักกะว่าบัดนี้
เอออ่าโต
อืม เก็บทานน้อยเดียว
ทานซื้อเอาบ่หรือเฮ็ดเอาน่ะ
ทางเกลือเห็ดเอาตะกี้
เออเอาเอาเอาซะ
ได้กับไฟได้กับไฟเด้
นี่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 เฮ้ยนะ
อืม
อันนี้เอา เออ
อืม
เหยียบคักได้บ่ถาซานน่ะจะเบิ่งแน่น่ะ
เนาะเนาะเฮ้ย
หนูไว้ได้น่ะ
เออ
ในชมูถึงนะ
อืม
อืม บ่ถามให้มันมาก
บ่บ่พาใส่เต็มเฮ้ยนะ
หลายครับ
แล้วก็ขีดอันนั้นใส่ก่อนแล้วเราจังอันประกบทานเขาอีกบัดนี้
อืมช่วยช่วยนี่ก่อนบ่
ค่อยค่อยเอาเข้าเรื่อยๆนะค่อย
อืม
มันเรื่อยๆ
พอดีแล้วบิดบุญแล้วพากระตานมาเลยเนาะ
แม่น
อ่า
พอกระตาดเพิ่นเอามาแล้วน้องมะนาวเอ้ย
มาเลย
ย่านหากะมาถ้าเบิ่ง
เออ เพราะว่าทางแม่ซื้อมาขังเทียเนาะเห็นเพิ่นซื้อมา
อืม
อืม โอ้แจกจูค่ะ
นั่งจุดต่อตอกใช่เลยบ่น่ะ
ต่อลายเด้
ป้าอูตอกเลยบ่
เอาเลย
จุดตอกเลย
บ่ให้เพิ่นไว้มัดบ่
บ่
อ้ายเนาะ
เอาบ่สิไว้ทางลุ่มบ่เอาขึ้นเทิงเลยเออ
บ่ว่าเอาขึ้นเทิงเอาขึ้นเทิง เออพอจะลงลุม
ตัวบ่ฮักก่อนให้ตอกมันยาวโพด
ลงลุมมันร้อนนี่
อืม เอาประกบทานใจบัด
มันลมพัดนี่เอาผ้ากระตาดมาขังเนาะ
เออบ่ยากดอกเอ้า
อืม เดี๋ยวสิเอามาให้อยู่ดอกถ้าสร้างเพิ่นมาก่อน
เออ
มือเอง
เออใช้ใช้ได้แม่ทานน่ะทุบใส่อีกทานน่ะเออ
โอ้โหตู้เกินไปน้องมะนาว
ได้บ่ ได้บ่ไผ
อืม นะแต่เออ
เออเพิ่นน่ะค่อยๆค่อยเก็บใส่เรื่อยๆมันนั่น
อืม ประกบข้างนี้นำข้างนี้เออ
อืม กับธงธงขนมเนี่ยใส่รถนี่นี่นี่
เด้
ธงขนมนะเออ
นี่
เอาใส่รถ
ทุบใส่เบิดน่ะนำมันน่ะติ
เออ ใส่มันก็ติด
อืมแต่เออเก็บทานข้าวบัดนี้
ค่อยๆเด้อค่อยๆใส่
อืม
อืม บ่ต้องใส่หลายใส่แต่น้อยๆ
อืม
บ่ได้ชูจู้เนาะมีแต่เพิ่นนึ่งให้กินเนาะ
บัดนี้น้ำมือแล้วบัดนี้มีแต่โตแล้วหนึ่งให้เพิ่นกินบัดนี้
เอาลูกเอาผัวมาช่วยพ่อแม่เด้อบัดนี้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อบัดนี้เศร้าเด้อบัดนี้เด้อ
อืม อืม
อืมโดย
โดย
จักเด้อ
เออ
จักความนะใหญ่เด้อ
อืม ถิ่มทานซิอีกเออทางข้างมันบ่ทางข้างใต้พี่เออ
อืมพอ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 เออ
อยากได้บ่มีทานแล้วครับ
เออพอแล้วพอแล้ว อืม
เออ
พอแล้วพอแล้วอย่าต้องมันนั่นน่ะ
มันติดอีมันบ่บัดนี้
อืมเดี๋ยวมันสิมอดเออ
บ่ติดได้มันหมอดแล้วหั่นน่ะ
บ่ติดแล้วบัดนี้
อืมวีได้ไหม
เออ
เอาคนกลุ่มบัด
ติดบ่
คนคุก
บ่ติดเอาอีกเนาะ
ถุงยางสีก็ได้
เอาเอาถุงยางนะใส่
เอาถุงยางใส่
เอาเอาเอารถตัวมันคอนนะเออ อา
ลมเนาะ
อืม
มีน้ำมันมัดนี่ ได้อยู่แล้ว
อืม อืม
อืมคนกลุ่ม
แล้วก็เอาถ่านประกบถุงยางนำบัดนี้
อืม
อืมอือฮึ คอนกรุกกัวบาดนี้ มันเท่าเลย
อืม
อืม
เออพอแล้วพอแล้วบัดนี้เออ
พอบ่ทาน
อืมถิ่มถ่านซะอีกถิ่มถ่านซะอีก
พอพอ เอออย่าอย่าเต็งบนไฟมันลุกไหม
อืม เออ
เออ พอแล้วพอแล้วบัดนี้พอแล้ว
กาดไว้เออ
พอแล้ว
เออพอแล้วบัดนี้มันลายละ
พอ <laughs>
อืม
เออ อาตะเคยนึ่งอยู่แล้วว่าให้ข้าวน่ะ
ติดดอกห้ามบัด
เคยอยู่
อา
แม่นบ่าเองบ่เคย
เออ
<laughs> หาแต่ละเทื่อมีแต่เพิ่นนึ่งให้กินบ่
อืม ตอนอยู่สูงก็เฮาก็บ่ได้นึ่ง
เหยียบคักหลายไม้น่ะเออจักหน่อยซอดตารางได้หั่น
จะโอ้ยตารางบ่โอน่ะ
ตัวข้างโมหนึ่งก่อนเฮ้ยนะ
อืม
เอาเนี่ยเอา
แต่กี้กันหนึ่งตลอดเนาะแต่เขาเฮียตะกี้กันเนาะ
อืม
มากันหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกินเอง
อืมเหยียบคักได้เด้อนะเด้อ
คอยเด้อเบิ่งเด้อคานน่ะ มันรู้ลงเลย
อืม อ่าจะมาเพลงเสียงดังคักแทบบาท
เนาะ
<laughs>
อืม
เออ อืม เอาประมาณได้นะหมอหนึ่ง
พอพอพอ
พอเนาะ
เออ
สองสองขอมือพอแล้วพอแล้ว
พอได้ใช้หวดนี่บัดนี้
เอ
เออใส่หลายมันนั่งทุบเลย
อ <laughs> อันนี้เอากระถางเขาเนี่ยเอา เออ
อืม
อ่ะมื้อนี้ก็มาเบิ่งน้องมะนาวหนึ่งข้าว
เชื่อบ่บ่สายเฮ็ดนี่บ่ได้เชื่อให้น้องมะนาวเลย
ถอกเลยบ่
ถอกใส่เลย
ไม่ใช่ถอกกระทอก
เอา <laughs> ตายฮะ
เออมันสิเป็นหยัง
เออ
แล้วก็เอาน้ำใส่อันนี่มาเนี่ยเอาน้ำใส่คุ
อืม
เห็นแล้ว
อืมเอามันง่ายเนาะ เออดีๆ
เอา
เอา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 
เด้เขาเฮียเด้ เออ เออถึงขั้นแหละ
แล้วก็น้ำใช่เนาะ
เอาน้ำเอาน้ำใส่คุก่อนเอาน้ำใส่คุก่อนเขายังเดือนะ
เออ
อืม
อืม
เออ
แต่อย่าเพิ่งบอกเพิ่นแม่บ่ทาเบิ่งดูเพิ่นสิจำได้บ่น่ะ
เออ จำได้เป็นยังน้องน้องมะนาวเพิ่นเคยหนึ่งอยู่แล้วเนาะ
ออกมาคือเวียบลอยเดี๋ยวออกมาน่ะ
อืม
ออกมานะ
อืม
เดี๋ยวอันนั้นไหน
หวดน้ำก่อนหวดน้ำก่อน
อย่ามาหัวน้ำก่อน ล้างก่อนล้างขุดเข่าก่อน มันมีน้ำนั่นนี่มีน้ำเข้ามาเลย
เออ
ที่ว่าน้ำหลายคงจะตั้งเอาก่อน
บ่บ่หลายดอก
เบิ่งเบิ่งพอดีพอดี
พอดีบ่
เออน้ำอันเออข้าวน่ะมาล้างอีกก่อนพอตัวล้างฉะนั้นมันบ่พอเด้
เออเออ ล้าง
ตักน้ำตักหลายๆน้ำเพราะว่ามันอันนั้นเด้มันเดี๋ยวมันสิมีน้ำม่วงเด้ล้างบ่หลายนะ
เออเออสั่นแหละ
ว่าน้ำเดียวพอเนาะ
บ่อีเอ้ยเอ้ยเอาต้นมันขึ้นพุ่น
เอาอีก อืม
เอาอีกเอาอีก
อืม
บ่าไปไปตู้น่ะ มันเท่าใคร
<laughs>
ฮอดสิพันบ่บัดนี้น่ะ มันมันน่ะ โอ้ยกวดนิดหน่อยได้
เออ
อืม
แพงได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาแน่ยังดำๆนะอันว่าหินบ่เออ
อืม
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 หนึ่งข้าว
นึ่งข้าว
หนึ่งเข่า
อืม
มื้อหนึ่งตั้งเที่ยงเที่ยงนี่เด้อมันขมเลย เออมันเที่ยงเที่ยง มันบ่ได้กินเด้
อืม ใช้ใส่เลยเฮ้ยนาวเออ
เดี๋ยวน้ำมันหลายโพดได้
พอพอดี
บ่ใส่ข้าวเย็นจกใส่บัดนี้
มันสินั่งผิงไฟบัด
ใส่ข้าวเย็น
นั่งพิงไพ่บ่โอ้
อืม ไฟเย็นบ่มีเนาะ
บ่มีแล้วก็
โอ้กระบึงกระบือเราก็ได้
ใช้ข้าวเย็นน้อยเดียวนึง
น้อยเดียวก็ใช่รถเออ
เอ้าเมีย
เอ้าเหี่ยเบิด
โอ้ย
พอพอพอปัด
เจ้าหรอก
กวดไว้
พอแล้ว
ลงปัดลง
ให้แมวกัน
เจ้าหรอก
เออปัดลง
หาอย่างอัดไปมันมีว่าจะอัดหาหมอมาอย่างอัด
มีบ่พาหมอ
มีบ่ หาหมอ
ใช้ผ้าอาตะเกานะ พี่
ล่างนี่ก็เพื่อนจักนะล่างก่อน
บ่น่ะขาว
บ่ได้เพื่อนนะเออ
อ๋อสู่ชีวิตถ้าพาหมอเลย <laughs> แล้วบ่บัดนี้
อือฮึ เอาไม้จุดอยู่นี่เด้อมัน
เออแล้วเลย
ไฟเทิงดิ
นั่งนั่งพี่ได้บ่น่ะพิงไพ่บ่น่ะ
อืมผิงไฟ
เออตะ
ถ้าจะไปเอานอกออกไป
อืมออกนอกพี่นะเฮ้ย
ไปซะ
อืม
เนาะมาหุ่มเจอยู่นี่ <laughs> เสียวนะเออ เสียวนะกัน อืมอ้าตะโอ้ดีขึ้นหลายการนี่เนาะ
จักหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเออจังซี่ก็ใครเลยมันก็ปล่อยได้แบบนี้
อืม
จักซอยพ่อแม่เนาะ
มือทามันนั่นมึงเนี่ย
อืม
เถอะบ่เออบ่เป็นหยังได้ท่า
โอ้เลย
อย่าเนาะเราจังตามใหม่
ใหม่ มักสวยมักงามเนาะเพิ่นน่ะก็ได้
บัดนี้สมุกเอ้ย
ฮะ
สิกลับมาเป็นแม่ค้าคือเก่าแล้วบัดนี้หรือว่าเศร้าสมบูรณ์แล้วบัดนี้
อืม
เออครัวอยู่บ่เครียดนะ
เนาะน้องมะนาว
ขวยบ่มี
บ่มีติ
คิดว่าแต่เดียว
กว่าลูกหล่ะ
ไปไปกับไผน่ะ
ฮะ
ไปกับไผกับแม่บ่
อืมไปกับเพิ่นเพิ่นนอนอยู่ห้วยเลยเพิ่นน่ะ
อ๋อมีหยังคือนอนอยู่ห้วยคิดว่านอนถ่าอยู่เถียงบ่แม่นบ่
บ่
นอนอยู่ห้วยเลยเอาคือนอนอยู่ห้วยน่ะ
อืม เราเมื่อย
แล้วเมื่อย
อืม
เราเฮ็ดหยังคือเมื่อยแท้
ไปสองคนนี่
นี่แหละไปช้ำ
กับไผแน่
กับเฒ่าเตอหั้นเด้
เตอ
อืม
ไปแต่เช้าหากะมานี่บ่
เออ
ไปแต่เช้าพู้
เออ
หากะมานี่
หากมาบางคำนี่เด้
ป๊าโธ่
ไผอันอันนั้นน่ะไผอันปล่อยน่ะตั้งแม่แม่เองมาปล่อย
เตอบ่อยเช้านี่
อืม
น้องมาปล่อย เออ
ปิ้นปิ้นมาอีกนะให้ปิ้นมาอีกนะเออเยี่ยม
เจ้าเจ้าบอกเพิ่นปล่อยบ่น้องมะนาว
ฮะ
เจ้าบ่บอกน้องปล่อยน่ะ
บอกแล้ว
อยากไปเนาะ
บ่เศร้าเด้อเนาะ
อืม
อืมพอหาเช้าไปแห้งเนี่ยเนาะ
อืม
ไปหน้าพุ่นน่ะ
เออ อืม
อืม
ตู้ชิดว่าไปก็ไปบ่อื่นมา
สิก็ไคเลย
แบบซี่ก็
ไปแหละ ตู้ชิดว่ามื้อไปเลยจักมาไปกับน้องไปกับแม่แล้วก็มา
อืมแบบซี่นะเฮ้ยจังไคแน่เนาะ
แม่จะไปผู้เดียวพุ่น แล้วบัดว่ามีบัดโทรมาอีกปล่อยบ่ปล่อยได้ยังอยู่บ่
อืม อืม
ปล่อยมันหาดินหาเที่ยวก่อนหาเที่ยวนั่น
อืม
ปล่อยได้
ระวังเอาแน่
ใกล้สิฮอดบุญแล้วเด้
แบบซี่ก็เป็นตาลงไปเบิ่ง
อีกสองมื้อเออ
มื้ออื่นนี้ใช่อีกผมว่า
หมอลำหลอกหมอลำเรื่องนี่แหละเนาะ
เออบื้น
มื้ออื่นเพิ่นก็มาได้แต่มื้อนี้ยังมาได้บัดตรุน่ะ
บื้น บื้นมื้อนี้งานมื้อนี้
มักตะลุด
อืม
มาเลย
มาแล้ว
ไปเช็คของเลย
เนาะเพิ่นเว้าเนาะจึงตุ้มตุ้มอยู่พอกินนี่น่ะ
โอ้โหดโหด
แต่ว่าบื้นพูดเพิ่นงาน
มาไวมามาแท้
อืม
แต่ว่าอันนี้น่ะเพิ่นมาแบบว่าเด็กน้อย
เออ
อืม
อันดินเด้
แต่หามักกะโลกนั่นคือสิลงแล้วมักกะโลก
มื้อนี้สิไปหากินลาบซีดมื้ออื่น
รับชินเฉยนะ
เพื่อนอีแม็กน่ะเคยพี่ใหญ่เตียง
เออแม่นแล้วเพิ่นอันนั้นเนาะ
โอ้ยบ่ยากรับซีนะเออไปเฮือนไหนก็ได้กิน
อืม <laughs>
เพิ่นอันนั้นเนาะ
แม่น
เออ
มีอยู่แล้วคำไปพุ่นน่ะแว่ดินน้ำบ่าวสานี่เด้อ
บ่บ่ได้ไปพัดพูดไปอยู่เพื่อนนอกบ่เพื่อนใน
กับสาวมุก
ใช่เงินในหรือว่าบ่
เพื่อนในเดี๋ยวนี้เด้อว่า
เออบ่แม่นอันอยู่พุ่นติอยู่
เออ
บ่
คิด
นี่
คิดว่าอยู่เฮือนนอกพุ่นนะ
เดี๋ยวจะมาอยู่นี่มาอยู่นี่คนสิไปง่ายแน่
เพราะว่ามัน
บุญ
อืม
ใกล้เนาะ
ไกลโพดนั่นน่ะ
มันไกลพุ่นเนาะ
เออแม่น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 
อืม
คืออยู่ได้เพิ่นเว้ากันเนาะ
ยุงตัวใหญ่ใช่ไหม
แม่น
เนี่ยบิดไปเลย
อืมเบิ่งแหน่จักความบ่มีถุงตีนกะคะเนาะ
อืม ความทุกข์แบบนี้มันแม่นถุงตีนก็ขาด
อย่านะค่ะกะมันจะเย็นแล้วมันทันใจ
หายใจ หายใจก็พูดว่าหายใจเนาะ
จังซี่ก็ใครแน่เฮ้ยเนาะ
อืม
เออ
เบิ่งรู้สึกว่าน้องมะนาวนี่ดีขึ้นแล้ว
ยุงบ่
แม่นโอ้ถือว่าพิเศษพิโสงแน่มื้อนี้เนาะ
ใครแน่บัดนี้ ทางหมู่คู่เห็นไผก็ดีใจเด้น้องมะนาวเอ้ยบัดนี้
อืมอย่าว่าแต่หมู่คู่แล้วเนาะทั้งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเห็นก็โอ้
เพิ่นก็ดีใจแล้วบัดนี้
ดีเด้นี่เนาะ
อืม อย่าว่าพ่อใหญ่อันเด้
ฮะ
อย่าว่าน้ำพ่อพ่อใหญ่น่ะ
ผู้ใหญ่นะ
พ่อใหญ่ผักสัตว์มาให้ชื่อสัตว์น่ะ
เออเน็ตเครื่องนี้บ่มีเด้อเฮ้ย
บ่มีบ่
มีเครื่องพี่เครื่องถ่ายบ่มี
นี่เด้ มีแต่เครื่องนี้เด้เน็ตมันเบิดเลยตัวนี้
อืม
มื้ออื่นตัวสิเว้าบ่คันว่าแล้วสินัดเอาให้เด้อ
อืม อ่ะ
เอ็งสิมาแต่เช้าเด้อมื้ออื่นเด้อ
แล้วอันได้ชื่อมาให้บ่โทรศัพท์น่ะ
ฮะ
มันสิมาให้บ่โทรศัพท์
ยังบ่แล้วอยู่โอ๊ยตาย
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยกับเพิ่นให้เด้อมื้อแลงเด้อ
ทั้ง เออเบิ่งก่อนเด้อเพราะว่าตอนนั้นเพิ่นเปลี่ยนแล้วว่ามาเปลี่ยนเป็นผ้ากระตาดบัดนี้
เดี๋ยวคุยก่อน อืม
เบิ่งก่อนคันคือว่าเจ้าหายปกติก็
เช้าพักพุ่นกันเรา
อืมเบิ่งเบิ่งประมาณเบิ่งเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นเบิ่งว่าปล่อยนี่ว่าถ้าเจ้าบ่ได้ไปจักสองสามมื้อนี่หรือว่าเจ้าโอเคนี่
เออ อืม
เพิ่นฝากมาปึ๊บปั๊บเลยเสกมาเลยเออบ่ได้ยาก
บ่ได้ยากอืมแต่ตอนนี้เอาผ้ากระตาดก่อนตอนนี้นะ
อืมเอาเรื่องเพราะว่า
เออ กับเฮา
มื้อหนึ่งโพสเฉยได้
ไวแท้เนาะเสียงซั่วๆเลยนี่
เออ เออ
ได้ยินบ่น้องมะนาว
ฮะ
มื้อนี้เนี่ยหรือว่าเพิ่นลองเบิ่งเจ้าแล้วมื้อนี้น่ะ
อืมยัง อืม
เพราะว่าหยังคือโทรศัพท์นี่ก็
นี่พวกตาจะจับคืออยู่
เป็นหยังอะนะ
จะแล้ว
กันนี่
เออจะทานได้บ่เออ
อ้าวแม่นซะบ่
เออชี้ก็
<laughs> ก็บ่ได้นอนจักสานี่เนาะ
ชี้ก็ไคเด้เนาะ
เออ
สิ
อืม
สงสัยมันคลาย่อย
อืม
หรือว่าไปชี้ก็มีแฮงแหน่แต่ป้าลุงเพิ่นเห็นก็
<laughs> เออ เออ
บอกป้าลุงแหน่ว่าน้องมะนาวกลับมาหายดีแล้ว
บอกว่าดู
อืม
แม่นบอกพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
อ่ะตัวตัวลองเว้ามึงดูว่าอันมื้อนี้หันแม่ปล่อยโสน้องมะนาว
อยู่
มื้อนี้แม่บ่สอนน้องมะนาวบ่ได้แดนมื้อนี้
แล้วก็บ่ได้บ่ได้แล่น บ่ได้แล่นบ่
บ่ได้แดน
เอ
หรือว่ากลับมาหายดีแล้วเนาะ
อ
ก็มาหาดีแล้ว
อืม
อืมสัญญากับ เอฟ ซี
สัญญาแล้ว
สิบ่สิบ่แล่นอีกเนาะบัดนี้เนาะ
สิบ่แล่นแล้วก็มื้ออื่นสิลงไปบุญ
เออเยี่ยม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 
เออ ลงไปแล้วก็จักขึ้นจักมาบัดนี้อืม
อืม
อืม
ลงไปแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆแล้วก็ใครมาเพิ่นสิว่ามาส่งใจคนเนาะ
โอ้มาส่งอยู่แล้วให้ถือมาส่งเนาะ
อืม
เอฟซีหลายเนาะ
ว่าว่าส่งใครเด้อเฮ้ย
คนดังปานนี้
ว่าว่าส่งใครเด้อว่ะ
โย
บ่ว่านะ
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่นลงไปเห็นผู้สาวงามเขาเจ้ามาส่งอยู่แล้วมาส่งฮอดเรือน
เออ เห็นบ่ตะกี้เนาะสาวมุกไปดินบุญบ่ทาเห็นสาวมุกก็ยังมาส่งว้า
แม่นๆมาส่งฮอดเรือนแล้วนะเจ้าเออมีแต่ให้เจ้าแหละพยายามแหละบ่ต้องคิดหยังหลาย
เออ ตั้งสติคืออีกว่าแหละอืมเริ่มต้นใหม่
ให้เซาให้ดีให้เซาบัดนี้หรือว่าให้เจ้ากลับมาเป็นคือเก่า
อืมเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่
แม่นๆ
เพราะว่าเขามาหยังเราก็ขอแม่ไปแล้วบัดนี้เราก็นับหนึ่งใหม่ถือว่าคำเว้าคำจาเราเด้อเว้ากับแม่ก็เว้าเจือๆบัดนี้เด้อ
โดย
อืมบ่ให้เว้าคือเก่าเพราะว่าคันเราขอขมาได้ส่ำว่าเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เปลี่ยนแปลงใหม่เบิดทุกอย่างเห็นบ่ลางเทื่อก็อาจมีส่วนเด้อเนาะเพราะว่าเราขอขมาตัดกรรมตัดเวรกับพ่อกับแม่เด้
แม่นๆ
กับหมอเพิ่นมามื้อนั้นเด้
อืมเจ้ารู้สึกดีขึ้นอยู่บ่
อืม มันก็
อืมดีขึ้นอยู่ซ้ำนี่แล้ว
ดีขึ้นในกระโตเออ
เออซ้ำนี่แล้วซ้ำเห็นนี่แล้ว
<laughs>
เออแต่ว่าในกระโตยังเจ้าบ่ได้ต่างบ่
อืม บ่
ยันว่าคือเจ้าว่าว่าแต่เก่าว่าบ่ได้อยากไปแต่ใจแบบคือมีแนวอยากให้พาไปหั้นนะ
แม่นเวลาผีตายคนตายนี่วิญญาณเพิ่นอยากหายปั๊บเขา
เอ้าสร้างว่าแท้
แบบคนเคยดึงกันนะคนเคยดึงกัน
มาเข้าเจ้าบ่
ดึงแบบอืมมาหลอก
แบบ
เห็นบ่
มาน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดให้เราอยากไปบัดนี้
อืม
แต่ว่าที่แท้จริงนี่เจ้าบ่ได้อยากไป
อืม
บ่อยากไปใช้แต่เก่าบุญชินไม่ใช่ไปแล้ว
อืม
อืม
บุญชินแต่เก่าบ่ได้ไปบุญแจกบุญยังบ่ได้ไปเทื่อ
บัดนี้เดี๋ยวมาเข้าเดี๋ยวมีแต่อยากไปติ
อืม
อืม
อ
เออื
ม
นั่นแหละเองว่าตั้งสติคันจิตใจเราแบบว่าเรามีสติทุกครั้งแหละ มีหยังมันก็มาเฮ็ดเราบ่ได้
อืมเข้าผาชู้เดี๋ยวใครแน่
อืม แม่นแล้วแต่ว่าให้เจ้า
อืม
เช้า
ตั้งใจบัดนี้
อืม
คำไปแล้วก็
มื้อวันอาทิตย์นี่มื้อ
อืมมันผิดแล้วก็
กับไผชัวมื้อน่ะ
อืม
อืมไปแต่เช้าได้เนาะ
นี่บ่น้องมะนาว ไปแล้วก็จักไปจักมาบัดนี้
อืม
อืม
แล้วก็บอกพ่อแม่จับดีไปกับพ่อแม่
อืม อืม
ไปแล้วก็ไปแล้ว
อืมนั่นแหละจังว่าให้
อืม แบบซี้นั่นดีบัดนี้
อืมไปชี้เดี๋ยวนี้
จั่งบ่ได้ผูกศอกผูกโซ่นี่มีแต่แบบอยู่เอาเมาะไอ้แม่ไปฮอดยามไปเราจั่งไป
อืม
บ่มีเวียกก็นอนนอนอยู่เรือน
ถ้าเพิ่นบอกเพิ่นหยังแล้วก็นอน
กวาดเรือนกวาดชานมีอั่นใยแมงเมาะใยแมงมุมนำเรือนน่ะเบิ่งใน เอฟ ซี ยูทูบเบอร์มาหลายซ้ำ ยึงขึ้นไปรถปู๊อะเรือนน้องมะนาวเขาสิ
อืม
เอ้า
ได้น่ะ
เอาแบบ
แม่น
เต็มอยู่
นี้เฮือนเก่าเนาะแบบนี้แล้ว
บ่เรือนเก่าก็จริงเนาะเรือนเก่าอันนี้มันแมงมุมเด้มันบ่ได้เกี่ยวกับเรือนเก่าแน่นาวเอ้ย
ให้มันมันสะอาดอะนะ น้องมะนาวให้มันสะอาด
เองบ่ถึงกวดน่ะพลอยสั่น
บ่ พลอยถึงนี่แถวนี้มี หอยกวาดทำความสะอาด
เป็นฝุ่นเป็นหยังเวลาเรานอนนี่ขี้ฝุ่นเขาดอกข้างหลังมันก็
อืม
เฮ็ดให้เราเป็นพยาธิเป็นปอดแห้ง
อืม ทำความสะอาดซักผ้าซักแพรให้พ่อให้แม่บ่มีเวียกอะ
อืม ซักเด้อส่งเสื้อเด้อเสื้อผ้าเจ้าน่ะซักแล้วบ่
อืมอันนี้นุ่งนี่นี่นะ
อืม
อืม
ตัวใดที่เจ้านั้นน่ะซักโลดอาบน้ำซาหัวซาหยัง
อืม
มีแฮงเด้อเฮ้ยเนาะ
อันนี้ก็ดีแหละลงไปเบิ่งหมอลำเรื่องนำกันอยู่วัดพู้
อืม
อืม
ลำลองอยู่วัดพู้นเนาะ
แบบซี้ก็ไคแหละแบบเนาะอืม
ไปกินเอาว่าอันเดี๋ยวไผว่ากินนี่บ่เราเมื่อกินนี่แล้วว่ะไปกินของแจกว่ะแจกใช่น่ะ โอ้
<laughs>
ไม่แจกนะ
เอ้าก็มันสิมี
มีอยู่แล้วเนาะ
ไอ้ผู้ใหญ่เพิ่นแบบอันนั้นเด้เพิ่นเป็นน้ำเป็นหยังเนาะดีดอกดีโลเด้
แม่นเป็นน้ำ
อืม
มื้อวัดน่ะอืม
เป็นในเป็นหยัง
เพิ่นก็แจก
มีอยู่แล้ว
เพราะว่าเราเฮ็ดบทให้บวชลางเทื่อเราเมื่อยเพิ่นก็แจกน้ำดีดอกดีโลซี้นะ
อืม
อืมมีแต่ให้เจ้าน่ะ มานี่ตั้งสติเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
ให้กลับมาเป็นน้องมะนาวหรือว่าเป็น น้องเป็นเหมือนเดิมบัดนี้
อืม
เหมือนเดิม
อืม
เดิม
อันนี้เรา
เออ
มีแต่อยากไปมีแต่ไปก็ไปเนาะไปบ่จักไปจักมาน่ะเพิ่นก็ใส่สู้ไว้ได้อเฮ้ย
อืม
แบบนี้ก็ไผสีนั่นเนาะ
อืม
บอกหยังก็จักความเบิดแบบนี้ก็ไคเด้
อืม
ยังเด้อ
ยังตื่น เฮ็ดตา
เห็นว่าหัวยุ่มแล้วกูไปจักว่าได้นี่
เฮ็ดตาตกมกตกใจ
เนาะ
ฮะ
อืม
เห็นว่าหัวยุ่มแล้วว่ะจักสิได้
อืมน้องเจ้าเห็นซั่นก็ ก็ดีใจมีแฮงเห็นเอื้อยเซาเนาะ
มีแรงเนาะ เออ
ให้เอื้อนให้เอื้อย คือบ้านคือเมืองหมู่เนาะสมมุติเนาะ
อืม
ทางน้องเจ้าก็ดีใจแล้วบัดนี้
สิเป็นคือหมอเว้าดีเด้เนาะ
แม่นๆ
เอ้าบ่ท่า แต่ก็ได้สามีเด้เนาะ
อืม
จักแหล้วบ่ได้ให้มันจักสานนี่
ได้ ได้ได้คำคือน้องมะนาว คำคือเจ้าดีเจ้าเซาแล้วก็ได้เป็นหยังสิบ่ได้
อืม แต่นี่ก็ยังมีแต่คนว่างามเด้นี่
แม่นๆ
หน้าขาวไปลอยเซบซบแดงเป็นแว่นอยู่เนาะ
อืม เฮาเจ้าก็เป็นคนจับดีงามเป็นคนผู้งามจับดี
ดังก็โด่ง
มอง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 
ตาก็สองชั้นเด้
อืม
อืม
เป็นหยังสิบ่ได้เนาะ
ถูกกับแมวก็
โตโตอย่าไปโอ้มันหลายเด้อเดี๋ยวมันสิเป็นขี้ขะเยอขนมันน่ะขนมันหล่นได้แมวน่ะเป็นหืบหอบได้เจอพายุซื่อๆคือกะคือกะเอาอีกแล้ว
คนคนก็ปะ
มันกินมาชิดี
แมวนี่
อืม
กินหอมซีรีพุ่นนะ
กินแล้ว
บ้าดะอย่า
ยังพักหนึ่งสิแกะสิแกะมันกินลงเบิ่งเด้อ
เอาไว้กินซะเฮ้ยอย่าแก้ให้มันนะเฮ้ย
ฮะ
บ่ต้องแก้มันนะไว้ให้คนกินพุ่นนั่นแหละสิอิ่มท้อง
ไม่คนกินได้สิแกะกินนี่นะ
เออคิดว่าแก้ให้แมวนะ
อืม
ล้างก่อนมือนั่นบายแมวมากินนี่นะอ้ายเออ
คนมันน่ะติ
ล้างมือก่อนเด้
ยังหัวบวกแม่แบบนี้นะ
เออ ทุกๆครั้งเฮาสิกินหยังเฮาสิจับหยังเฮาต้องล้างมือเด้อ
อืมล้างมือให้สะอาด
ไม่ได้จับแมวกินด้วยเลย
บ่แม่นอันนี้บ่ซื้อนำเมทวานนี่บ่
ฮะ อืมแม่นละ
อืม
เออ
มาชดีข้าวเหนียวเนาะ
อืม
ชีดีข้าวเหนียว หนาวเย็นเย็น
<coughs> ไอ้ไอ้อะ
I love
ไอ้แล้วไอ้เด้อ
สร้าง
ไอ้ปากบ่ได้ไอ้เจ้า
สร้างของน้ำเพิ่นก็ น่าจะบิดบุญเนาะเพิ่นน่าจะมาแม่
แม่นเพราะว่า ไอ้ยามเวียกนี่บ่มีไผมาดอก
แม่น
เนาะเพราะว่าไอ้ยามบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นน่ะ มื้ออื่นเนาะสมมุติเนาะ
อืม อืม
สิได้ไปอันว่าเอาผ้ากระตะ นางกะสีนำมาแล้วยังแต่ผ้ากระตะ แต่บัดนี้ให้ทางเนาะ
อืม
กาแฟยังชี
ฮะ
กาแฟ
ใช่แต่บอลมันดุหั้นแหละอืม
จำนี่ตัวมันขาดนี่ตัวมันรูดจำรู
สามประมาณสี่แผ่น
สี่แผ่น
อืม
มานี่ผ้ากระจังผ้ากระตะ เพราะว่าน้องเคยไปซื้อแหละ มีแล้วบัดนี้เพิ่นหากเอามา แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อร้านใด
อืม
บัดนี้แหละให้เจ้าโทรหาอัน พ่อนางม่อนบัดนี้ให้มาซอยเนาะ
อืม
อืม
เพิ่นน่าจะมาอยู่ดอกเนาะ เพิ่นมาจับซอย ข้าหมออืมข้าหมอนั่นก็
มาแล้ว
ทางบ่าวทาสิเฮ็ดกับน้องเจ้า
อืม
อืม
ให้เจ้าจับกล้องให้บ่าวทา
อืม
อือเด้อ
เป็นยูทูบเบอร์แทนบ่
<laughs> ถ่ายเราถ่ายไปถ่ายมาหน่อยสิ
อืม
เป็นยูทูบเบอร์แทนบ่
อืม
ให้เจ้าเป็นยูทูบเบอร์แทนนี่
อืม กราบสบายดี
เจ้าก็สัมภาษณ์ไปนำ
วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องมะนาวอยู่ที่ช่องบ่าวทาอีกแล้ว <laughs> อีกแล้วเนาะ
อืม
อืม อืม
มาเฮาไล่ว่ามันเจ้าสิจักแผ่นเนาะ
อาบได้น้ำมื้อนี้ฮะ
งามเลย
อาบแล้วอ้าแต่เว้นดีซะนี่
เว้นละ
อ
อืมื แต่ว่าตัวนี้บ่ได้อันขังเบิดละว่าตัวเนาะ
ม
อันนี้ช่างแม่สิขังเบิดเลยบ่
สั่งไปเลยแล้ว
ขังเบิดบ่ให้มันเห็นชะอันทางเลยบ่คือจังได
อ่ะเห็นหน้าทางเนาะ
เอ้าคำขังเบิดมันก็บ่เห็นนะหนทาง
มันข้างข้างได้หนีกับหนีทางนี้เลยมันทางก็คือเก่ามันเนาะ
ทางนั้นน่ะ อ๋อยังว่าขังอ้อมเบิดเลยนะอ้อมมาฮอดพี่นะ
โอ้ยมันคอยบ่เห็นหมู่ได้เลยนะ